มาสบายดีเฮ้ยหายูงยูิวววแกล้มแลมสมแกลมสมสามดาวหอนรายกีนน้อลได้พี่นนอะ เสร็จยังไม่เนร็จนะี่แงเสร็จไ้นเลิคขับไทยไงไทยสะดวกกู้ได้ไทยเนี่ยไทยแกนช่วยได้ อ,อันนี้ขาไปจอดล่องมาแล้วยิ้มแซ่บสื่อซื่อสมบัติมันห,นหอมบดินทองเสีย้ยหยอดนั่นกินได้ nhí lơi chân tuổi em mặc Có lắm chú khắp cắt thái không? Thái nhạc Lên sống sám đâu, Ăn em... Ôi nhớ นีเบอร์โทรติโตอสั่งไหนอะไรคู่ชนะราะว่าเขาเป็นอย่างมองกินแถวเบื้องที่ซซ้อทานทุกโอเซียสิ่งงกินโดดแจ็กินแต่อสดชืินหอนปีกปลาคอมางหนึ่งี่หอน แจงเกลือนนี่กินง่ายแสบซีเขียวหรือกระแสบะช่กันกบซีมาวอันเดียวกันบัดพี่น้อง แสบอะไรคอนเฟิร์มคอนเฟิร์มเลยนี่กะชำนีเ<ม>นาะพี่น,น้องเนาะ<ม>อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซั r ค b e กดกระลิงติดตามเพื่อบ่ใหายผ่านคลิปต่อไปของนึงหน่อยเนาะอ่ะสบายดีสบายดีพบกันใหม่คลิปต่อไปบายบาย